สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิ ขุนสุนทรครับ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับช่องผมด้วยนะครับ ช่องผมก็จะเป็นสาระการเรียนรู้เกี่ยวกับพืชและทุเรียนครับ หลักๆ ก็จะเป็นเกี่ยวกับทุเรียนไม่ว่าจะเป็นการปลูกทุเรียน การดูแลรักษาทุเรียนโรคต่างๆครับ ปัญหาต่างๆที่เกิดกับทุเรียนจนไปถึงการออกดอกออกผลให้ผลผลิตครับ แล้วจัดจำหน่ายไปส่งออกนอก ทำยังไงถึงผลผลิตเราจะส่งออกนอก ก็นี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งครับ วันนี้ก็จะเป็นสาระเกี่ยวกับ ผมจะว่าสาระดีไหมครับ ก็อาจจะมีสาระบ้างครับวันนี้ก็จะพามาชมครับ ทุเรียน1ต้น2สายพันธุ์ในต้นเดียวกัน เอางี้ดีกว่า2สายพันธุ์ในต้นเดียวกันครับ ตอนนี้ท่านเห็นอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า ลูกกลมๆครับ ท่านมองไปก็รู้ครับว่าเป็นก้านยาวครับ ลูกกลมๆก้านยาว มีก้านที่ยาวและลูกกลม บางลูกก็จะไม่กลมแต่ก้านยาว ก็คือก้านยาวเหมือนกันแหละครับ แต่ที่บอกว่ามี2สายพันธุ์ในต้นเดียวกันคืออะไรครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนกล้องขึ้นไปให้ดู เจอหมอนครับ เนี่ยครับถ้าเห็นไหมครับ กิ่งบนเป็นหมอนครับ กิ่งล่างเป็นก้านยาว เนี่ยครับ กิ่งนี้หมอนครับเนี่ย ข้างล่างนี่เป็นก้านยาวครับ เอ๊ะมันอยู่ต้นเดียวกันได้อย่างไร หมอนกับก้านยาวเนี่ย ทำไมต้นเดียวกันถึงมี2สายพันธุ์เนี่ยครับ ต้นเดียวกัน อันนี้ไม่ใช่โรคนะครับ แต่เป็นด้วงเจาะต้นครับ ไม่รู้ว่าเขาชอบครับ เขาชอบต้นนี้ สงสัยกิ่งนี้จะอร่อยครับ เฉพาะกิ่งที่เป็นก้านยาวครับ ผมสังเกตดูละ เฉพาะกิ่งที่เป็นก้านยาว กินทุกปี อันนี้เดี๋ยวเราค่อยพูดครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า เอ๊ะทำไมถึง มีหมอนกับ ก้านยาวมาอยู่ต้นเดียวกันได้ อย่างนี้ครับ อันนี้ก็กิ่งนี้ก็เป็น หมอนครับเนี่ย แต่ พอถ้าผมขยับกล้องมาอีกสักนิดนึง เราก็จะเจอก้านยาวอยู่ถัดไปครับ เนี่ยฮะ ก้านยาวเห็นไหมครับ ลอดช่องนี้ไปก็เป็นก้านยาวครับ อยู่ต้นเดียวกันครับเนี่ยดูกิ่งครับ อยู่ต้นเดียวกันครับเนี่ย ดูกิ่งไล่ไปครับ ต้นเดียวกัน เขาอยู่ ต้นเดียวกันได้อย่างไร เนี่ยเกิดคำถามแล้วครับ อย่างนี้ก็ถ้าเราทำทั้งสวนเลยได้ไหม ผมก็ตอบว่าได้ครับ ถ้าแบบนี้ ถ้าท่านอยากจะเอาสายพันธุ์อะไรมาแปะที่ต้นเดียวกัน ก็ได้ครับ ท่านอยาก สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยครับ แล้วปลูกไว้ทานเองปลูกได้ครับ ทดลองได้ของแบบนี้ อยากกินหมอน ก็ได้ทั้งหมอนครับ อยากกินก้านยาวก็มีก้านยาว ถ้าอยากกินชะนีก็มีชะนีครับ ถามว่าต้นหนึ่งได้กี่สายพันธุ์อยู่ที่ฝีมือของท่านครับ ถ้าทำแบบนี้ วิธีการทำเดี๋ยวผม ยกตัวอย่างดีกว่า ทำแบบนี้มันทำได้อย่างไร เดี๋ยวผมพามายกตัวอย่างครับอันนี้เป็นหมอนครับแต่ว่าไม่ได้ผสมอะไรแต่ผมจะอธิบายให้ฟังอย่างเดียวถือว่าเป็นตัวอย่างครับในการทำ ส่วนการทำนั้นไม่ใช่ฝีมือผมครับแต่เป็นฝีมือของพ่อทำไว้ พ่อกับตาตาเป็นคนตัดยอดพ่อเป็นคนเสียบ แต่ คุณตาเป็นคนแนะนำไว้ครับว่า ให้พ่อทำตอนแรกพ่อก็ เสียบตอนแรกตาทำไว้ก็คือ ตัดชะนีครับตัดชะนีแล้วเสียบหมอนให้พ่อเสียบหมอนบางทีตาก็เสียบเองกับหมดฮะ คือตอนแรกทุเรียนต้นใหญ่ๆที่อยู่อีกโซนหนึ่งครับที่ต้นใหญ่ๆเลยจะเป็น ชะนีแล้วมาเสียบหมอนที่หลัง ตัดยอดแล้วเสียบหมอนก็คือหลักการในการทำครับ อย่างต้นนี้ ผมจะยกตัวอย่างครับคือต้นเนี้ยโดนลมพายุแล้วหักกลาง พอโดนลมพายุหักกลาง ก็จะมีการ แตกแขนงแตกกิ่งกระโดงต่างๆครับในหลายกิ่งแล้วเราไม่ได้ทำการ ตัดแต่งกิ่งให้เป็นกิ่งเดียวก็จะออกมาเป็นหลายกิ่งครับอันนี้ไม่ได้ ทำการตัดแต่งกิ่งแต่ปล่อยไว้อย่างนี้เลยก็คือเนี่ย5 4 5กิ่งนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังจะมีแตกมาอีก แต่อันนี้ก็คงจะตัดทิ้งแล้วครับ เอาเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับว่าทำได้อย่างไรครับ ไอ้ก้านยาวกับหมอนเนี่ยมันอยู่ด้วยกันได้อย่างไรผมจะยกตัวอย่าง ให้ดูกันนะครับสมมุตินะครับทุเรียนเราอายุ1ปีหรือ ทุเรียนต้นใหญ่ หรือทุเรียนอายุ2ปี3ปีก็แล้วแต่ครับ ถ้ามีกิ่งกระโดงครับที่ออกตามกิ่งใช่ไหมครับ เนี่ยครับไอ้กิ่งกระโดงที่ออกตามกิ่งเนี่ยกิ่งแบบนี้ครับ เราก็นำมา ทาบครับ เราก็นำยอดของ สายพันธุ์ที่เราต้องการครับมาเสียบยอด จะมาเสียบยอดหรือมาทาบก็ได้ครับ ทำได้ทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเสียบยอดหรือทาบ แต่ถ้าจะให้ง่ายก็เสียบยอดก็ได้ครับถ้าท่านที่ ทำเป็นครับอันนี้ก็ใน YouTube ช่องต่างๆก็มีการสอนเยอะแยะครับเกี่ยวกับการเสียบยอดหรือการทาบต่างๆแล้วก็นำมาเสียบยอดครับแต่ต้นจะต้องเราต้องเลี้ยงไอ้กิ่งกระโดงเนี่ยเราต้องเลี้ยงไว้ให้ มีสักระยะหนึ่งก่อนให้มีความแก่สักระยะหนึ่งให้พอ เสียบยอดได้แล้วก็นำมาเสียบยอดครับผมจะยกตัวอย่างกับ ต้นนี้อีกทีหนึ่งเอาเป็นต้นใหญ่เลยแล้วกัน ถ้าทุเรียนอายุ1ปีเราตัดยอดครับพอตัดยอดปุ๊บเขาจะออกกิ่งกระโดง ออกมาหลายกิ่งครับกิ่งกระโดงถ้าทุเรียนที่เราตัดยอดเร็วนะครับทุเรียนเล็ก อายุ1ปีแต่ผมไม่แนะนำให้ตัดหรอกถ้าจะปลูกหมอนอย่างเดียวนะ อันนี้เราก็นำกิ่งเนี่ยครับพอเขาออก กิ่งกระโดงมาหลายๆกิ่ง เราอยากให้กิ่งนี้ เป็น ตอนที่เขาออกกิ่งกระโดงเล็กๆนะครับ ขั้นแรกๆแค่กิ่งประมาณนี้ครับแค่กิ่งเล็กๆประมาณนี้ เราอยากให้ไอ้กิ่งนี้ เป็นก้านยาวเราก็เสียบยอดก้านยาวเราอยากให้กิ่งนี้เป็นชะนีเราก็เสียบยอดให้เป็นชะนีเราอยากให้กิ่งนี้เนี่ยไอ้ กิ่งกระโดงกิ่งเนี้ยเป็นหมอนเราก็ เสียบหมอนครับเราอยากให้กิ่งนี้เป็นพวงมณี กิ่งเนี่ยครับเป็นพวงมณีเราก็เสียบพวงมณีแต่เราอยากเอาไว้อีกเราอยากเอาไอ้กิ่งนี้ เป็นอะไรดี เอาเป็นมูคานคิงแล้วกันเราก็เสียบมูคานคิง <laughs> ก็เดี๋ยวคิดไม่ออกครับว่าจะเอาอะไรดี ก็ประมาณนี้ครับแต่ผมอยากจะบอกว่า อย่าไว้ ในความเป็นจริงแล้วอย่าไว้ไอ้กิ่งกระโดงเยอะอย่างนี้ครับมันจะ ถามว่าปัญหามีไหม ถ้าดูแลดีก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าที่บ้านก็มีไอ้ต้นที่เป็นกิ่งกระโดงแบบนี้อยู่ ประมาณ 3-4 ต้นครับแต่เป็นทุเรียนอายุมากแล้วทุเรียนอายุ40 ปีได้ละที่เป็นกิ่งกระโดงครับ ผมก็เลยปล่อยไว้เพราะว่า จริงๆแล้วมันทำไม่ทันด้วยแหละ ปล่อยขี่รถผ่านก็ปล่อยเลยตามเลยจนมัน ไม่ทันได้แก้ไขครับ วันนี้ก็เนี่ยครับ ถ้าเราอยากเสียบยอด สายพันธุ์อะไรเราก็เอามาเสียบได้ครับ ในเสียบ เท่ากับว่าเราก็ได้ต้นที่มีทั้งหมอนและก้านยาวครับในต้นเดียวกันก็จะเป็นแบบลักษณะต้นครับก็คือเนี่ยครับเราก็แค่เสียบยอด อย่างต้นนี้เอาเป็นตัวอย่างต้นนี้ก็ได้ครับ เนี่ยครับตัวนี้เห็นชัดเลย ถ้าเรามาเสียบยอดปุ๊บเราได้อีกสายพันธุ์หนึ่งทันทีเลยครับไอ้กิ่งกระโดงเนี่ยครับ พอจะนึกภาพออกไหมครับ เนี่ยครับ ถ้าเราเสียบยอดหรือ นี่เลย มีกิ่งออกมาเฉพาะกิ่งเนี่ยเราก็เสียบเฉพาะกิ่งก็ได้ครับ เนี่ยครับ กิ่งเนี่ยเราอยากให้กิ่งนี้เป็นก้านยาวแล้วก็เสียบเฉพาะกิ่งนี้ อยากให้กิ่งนี้ เป็น ชะนีแล้วก็ เสียบ กิ่งนี้ครับ แต่ถ้าเสียบยอดจะดีกว่าครับถ้าเสียบยอดก็จะได้ อีกต้นหนึ่งทันทีเลยครับถ้าเสียบยอดสมมติเราเสียบยอดสักระยะ นี้ถ้าเราเสียบยอดสักระยะนี้ตั้งแต่ยอดนี้ขึ้นไปก็จะกลายเป็นก้านยาวครับส่วนไอ้ข้างล่างนี่ก็จะเป็น พวกทุเรียนเดิมที่เราปลูกครับถ้าเป็นหมอนก็จะเป็นหมอนครับกิ่งที่เหลือ ส่วนยอดก็จะเป็น ก้านยาวครับอย่างอันเนี้ยอย่างของที่บ้านเนี่ยครับ อย่างของที่บ้านจะเป็นก้านยาว2กิ่ง ถ้าดูในระยะนี้ คือดูง่ายๆกิ่งที่มีด้วงเจาะครับ กิ่งที่มีด้วงเจาะจะเป็นก้านยาว และกิ่งนี้ก็จะเป็นก้านยาวครับสังเกตครับว่า มาจากกิ่งกระดงทั้ง2กิ่งเลยนี่ก็มาจากกิ่งกระดงอันนี้มาจากกิ่งกระดงครับ ดูจากรอยเห็นไหมครับ เนี่ยครับมาจากกิ่งกระโดงอันนี้เป็นก้านยาวครับกิ่งเนี้ย กิ่งนี้เป็นก้านยาวครับ แล้วก็กิ่งที่มีด้วงเจาะก็เป็นก้านยาวครับ และกิ่งหลักก็คือกิ่งนี้ครับถัดจากนี้ไปคือหมอนหมดเลยครับ ครับถัดจากนี้ไปก็เป็นหมอนหมดแล้วครับ ก็ใช้หลักการง่ายๆอย่างนี้แหละครับ คือเสียบยอดหรือเสียบข้างกิ่ง ก็ สำหรับท่านที่อยากลองนะครับลองได้ครับ ไอ้กิ่งกระโดงเนี่ยมัน จริงๆแล้วเราก็ต้องตัดทิ้งครับแต่ถ้าท่านอยากลองก็ แทนที่เราจะตัดทิ้งเราก็ลองเอาสายพันธุ์อื่นมาเสียบดูครับถือว่าฝึกประลองฝีมือฝึกฝีมือเราแล้วเราก็เลี้ยงไว้ให้แปลกตาดูเวลาใครมาเห็นก็เอ้ย ไอ้ต้นนี้มันอะไรเนี่ย ทำไมมันมีก้านยาวทำไมมันมีหมอนคนตัดมาตัดทีแรกก็จะมาชอบไอ้ต้นเนี้ย ทำไมมัน มีก้านยาวเอ้ยทำไมมันมีหมอนในต้นเดียวกันแล้วเขาก็งงกันอยู่ นี่ครับ อันนี้ผมอาจจะพูด งงกันบ้างก็น่าจะมีผู้ฟังที่งงกันบ้างนะครับ ถ้าท่านใดงงหรือสงสัยอะไรก็เข้ามาสอบถามได้ที่ Facebook ทุเรียนจันทบุรีบ้านสวนณัฐวุฒิได้ครับ หลายท่านอาจจะงงกันบ้างเพราะว่า ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เข้าใจหลักการนี้ ก็คือหลักการเสียบยอดนี่แหละครับ ง่ายๆครับเสียบยอดกิ่งกระโดงครับที่ออกจากต้นอีกทีหนึ่ง ชม ก็อาจจะมีพูดวกไปวนมาผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ เนี่ยครับหลักการคือ เหมาะกับ ท่านที่อยากลองครับและท่านที่มีพื้นที่น้อยครับอยากจะปลูกทุเรียนไว้ทานเองที่บ้าน แต่ไม่สามารถปลูกได้หลายสายพันธุ์เราก็ใช้วิธีนี้เอาครับ ถ้าอยากทำให้เร็วที่สุดก็คือตัดยอดตอนทุเรียนอายุ1ปีครับพอตัดยอดอายุ1ปีปุ๊บ ทุเรียนจะเพิ่มกิ่งกระโดงขึ้นมาที่ปลายยอดครับหลังเราตัดยอดแล้วอีกไม่กี่เดือนเขาก็จะแตกกิ่งกระโดงออกมาแล้วก็ทิ้งกิ่งกระโดงไว้ ทีนี้เราทิ้งกิ่งกระโดงไว้ สักพักหนึ่ง เราก็เสียบยอดตามกิ่งกระโดงได้เลยครับเพราะว่าทุเรียนอายุ1ปี ต้นยังไม่สูงมากครับ พอเขาขึ้นกิ่งกระโดงทีนี้ก็เป็นหลายต้นครับหรือไอ้กิ่งกระโดงที่ออกตามโคนต้นทุเรียนเล็กของเราครับเราก็เลี้ยงไว้ก่อน เลี้ยงไว้เพื่อเสียบยอดครับ ผมไม่มีตัวอย่างให้ดูครับไอ้ทุเรียนที่ขึ้นกิ่งกระโดงทุเรียนเล็กก็มีแต่ไอ้ต้นนู้นนะต้นที่ผมพาไปดูเมื่อกี้ แล้วเราก็เลี้ยงไว้ได้ครับเนี่ยอย่างไอ้ต้นนั้นอีกต้นหนึ่งที่ผมให้ดูเมื่อกี้ครับ ที่ออกข้างมาข้างต้นเราก็เลี้ยงไว้แล้วเราก็เสียบยอดทีหลังได้อันนี้ก็ได้เช่นกันครับ ในส่วนของวันนี้ก็เป็น เรื่องราวเกี่ยวกับ ทุเรียน1ต้น2สายพันธุ์สำหรับท่านที่สนใจ เหมาะกับคนที่มีพื้นที่น้อยครับ ปลูกไว้ทานเองและอยากทดลองทำ ถ้าทำเป็นอุตสาหกรรมการส่งออกก็ไม่เหมาะครับ แต่ตอนนี้ก็อายุมากแล้วครับ หลายปีละ วันนี้ ผมณัฐวุฒิ ขุนสุนทรก็ หาสาระไม่ได้อีกแล้วครับ ก็ขอจากลาไปก่อนด้วย ทุเรียน1ต้น2สายพันธุ์ครับ ก็อย่า ติชมได้ตามปกติครับ มีอะไรสอบถามเข้ามาใน Facebook แฟนเพจได้เลยครับทุเรียนจันทบุรีบ้านสวนณัฐวุฒิครับ ถ้าท่านใดที่ฟังคลิปผมไม่รู้เรื่องฟังผมพูดไม่รู้เรื่อง แต่อยากรู้ ทักเข้ามาถามครับ แต่อย่าทักเข้ามาด่าแล้วกันครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจากลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ